ขณะที่ GISTDA เองนะคะทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน มีการรายงานจุดความร้อนของไทยวันที่ หก มีนาคมมี สองพันยี่สิบ จุดค่ะ ส่วนประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาพบจุดความร้อน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด สปป.ลาว สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จุด กัมพูชา สองพันยี่สิบแปด จุด เวียดนาม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จุด แล้วก็มาเลเซียเนี่ย สอง จุดด้วยกันสำหรับจุดความร้อนในประเทศไทยส่วนใหญ่จะพบในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เก้าร้อยห้าสิบสอง จุด พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า จุด พื้นที่การเกษตร สองร้อยสี่สิบสี่ จุด พื้นที่เขตสปก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จุด พื้นที่ชุมชนและอื่นๆ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จุด แล้วก็พื้นที่ริมทางหลวงอีก แปด จุดค่ะ โดยจังหวัดที่ไปพบจุดความร้อนมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ สามร้อยสามสิบห้า จุดด้วยกันขณะเดียวกันยังมีการเฝ้าระวังพื้นที่บริเวณ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือช่วงวันที่ หกถึงสิบสอง มีนาคม เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดไฟป่านะคะ ซึ่งจากกราฟิกก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะเต็มไปด้วยจุดลักษณะสีแดงๆค่ะ ซึ่งก็หมายถึงพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะคะ อย่างเว็บไซต์อย่าง ไฟ ดอท GISTDA เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินสถานการณ์ไฟป่ากันได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือว่าจังหวัดไหนมีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าบ้างค่ะ